สวัสดีค่ะ สวัสดี DOS Family ของเราอย่างเป็นทางการนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้เวทีของเราคือเรียกว่าปล่อยฟรีนะคะ เต็มที่ได้เลยลูกเด็กๆนี่เห็นไหมเขาเริ่มไปพบปะประชาชนแล้วอะ
ไม่ต้องบอกว่าเต็มที่ก็เต็มที่อยู่แล้ว
เขาเต็มที่มาก น่ารักมากๆเลยค่ะสวัสดี
เอาตบมือตบมือ
สวัสดีครับลูก น่ารักมาก ว่าไงคะ ว่าไงคะคนดี หนูเล็งอะไรไว้ลูก หนูอยากได้อะไรตอนนี้ มันไม่เห็นพุ่งออกมา น้องน้องอยากเห็นไดไอเวลาพุ่งออกมา อ๋อโอเค
น้องพีครับ
อ่ะ ก่อนอื่นเลยทักทายพี่ๆ ทั้งสองท่าน แล้วก็เด็กๆทั้งสี่ท่านด้วยนะคะ วันนี้ค่ะต้องขออนุญาตเรียกว่าเป็น DOS Family แล้วก็ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่ 2 แล้วใช่ไหมคะพี่พี
ใช่ครับ ปีนี้ก็เป็นปีที่สอง
โห แล้วก็ที่ Amazing ไปมากกว่านั้นก็คือเป็นปีที่เรามีจำนวนคนในครอบครัวเพิ่ม
ปีที่แล้วยังมีแค่4คนปีนี้มี 6คนแล้วครับ
ใช่ โอ้พี่บีมเป็นไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างคะที่โอ้โห นี่คือยกครอบครัวของจริง
ก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับ แล้วก็ภูมิใจที่ทาง DOSLIFE ให้เป็นตัวแทนนะครับ ในการมาบอกเล่าเรื่องราวดีๆ แล้วก็ คือตอนที่เขาบอกว่าจะหมดเลยนี่ด้วย <laughs> รู้สึกเนี่ยผมจินตนาการภาพบนเวทีอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับ
โอ้หนูอยากรู้เลยว่ารู้สึกยังไงพี่บีม
ประมาณแบบเดินไปเดินมาอะไร
เห็นตั้งแต่วันนั้นวันที่เขาโทรมา
ใช่
ก็คือเห็นภาพนี้ตั้งแต่วันนั้นแล้ว
ใช่ครับ
น่ารักมากๆครับ
พิธี พิธีมานั่งตรงนี้ก่อนไหมลูก
ไม่เป็นไร เพราะว่า FC ของ DOS Family ของเราก็ชอบที่น้องๆเป็นแบบนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้พี่บีมก็เหมือนกับได้มาส่งต่อความห่วงใยจาก DOS Life สู่ทุกๆคนในวันนี้ด้วย
ใช่ครับ
พี่ออยล่ะคะ รู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาเป็นเหมือนเป็นตัวแทนในการส่งต่อนวัตกรรมดีๆความห่วงใยความปลอดภัยดีๆ
อ่า
ให้กับทุกๆคนวันนี้ค่ะ
ใช่ค่ะก็ปีที่แล้วเนี่ยเราก็ ส่งต่อความห่วงใยกันแบบครอบครัวเราเล็กๆเนาะแล้วก็พยายามที่จะบอกต่อแหละให้กับคนอื่นๆได้รู้แต่นี้เนี่ยพอเราคุยกับใครทุกคนเขาก็ใช้ DOS กันหมดนะ
ใช่ค่ะ
ก็คือแบบไปที่ไหนก็มีแต่ DOS Family แต่มาตอนนี้ก็เลยกลายเป็นแบบ จากพ่อพ่อมามีส่งให้พี่ธีร์น้องพีแล้วก็พี่ธีร์กับน้องพีก็ส่งต่อให้เบบีอีกทีนึง
ใช่ครับ
อ๋อใช่ ก็คือเป็นเรียกว่าเป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดว่าเป็นการจากรุ่นสู่รุ่น
ใช
จากพี่
่
จากที่ MV เมื่อกี้
สู่น้องจริงๆ ค่ะ
ที่ได้เปิดให้ทุกคนดู
น่ารักมากเลยอ่ะหนูดาวอยากรู้เลย อันนี้คือไม่มีในสคริปต์นะคะดาวอยากรู้เลยว่าตอนถ่ายทำเป็นยังไงบ้าง
ก็
มันมีการซ่อนกล้องไหมพี่บีมเพราะดาวรู้สึกว่าทุกอย่างมันดูเป็นธรรมชาติมากๆเลยอ่ะ
จริงๆก็
มันเกิดจากการวางแผนของทีมงานอะไรเงี้ยค่ะที่แบบว่า
ใช่
ค่ะ
เก่งมากๆใช
คุ้นเคยกันอยู่แล้วด้วยไหมดาว
แล้ว
่
ว่า
จริงๆลูกชายนะครับเขาก็รักแล้วก็สนใจน้องสาวอยู่แล้วครับพอดี พอแบบเขามาเล่นด้วยกันก็เลยมันจะดูแบบคิ้วๆอะไรเงี้ยครับ
ใช่มีตอนซีนหอมกันน่ะคือน่ารักมาก
<laughs> หนู
น่ารักมากจริงๆ ดู Amazing มากๆเลย
ใช่ครับ
โอ้ แล้วจริงๆแล้วอะค่ะ <laughs> นี่คือบรรยากาศที่แท้ true ที่ real บรรยากาศความน่ารัก
อ่ะ
จริงๆ คู่นี้เขาสนิทกันอยู่แล้ว
ใช่
เพราะฉะนั้นก็
แล้ว ตัวน้องสาวเองก็ชอบเลียนแบบพี่ด้วยครับเพราะฉะนั้นตอนที่ถ่าย MV เนี่ยแล้วเขาแบบแปรงฟันอยู่แล้วก็น้องมาแปรงฟันด้วยเขาก็เลยจะชอบมาก
ก็คือเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในทุกๆวันด้วยอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่มันเป็นเรื่องจริง ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องของความ Amazing จาก DOSLIFE บ้างดีกว่าพี่บีมค่ะ อยากให้พี่บีมพูดถึงความพิเศษของเรียกว่าผลิตภัณฑ์ของเรา ว่าทำให้ชีวิตของเรา Amazing ขึ้นได้ยังไงบ้างพี่บีม
ก็จริงๆครอบครัวผมเป็นครอบครัวที่มีเด็กอยู่ทั้ง4คนด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นเรื่อง
ค่ะ
<laughs> ความ
ความสะอาด
สะอาดเนี่ยมันเป็น
สำคัญมาก
เรื่องแรกเลยที่เราแบบ concern เราให้ความใส่ใจมากที่สุดนะครับซึ่ง ความสะอาดก็คือมาจากน้ำดื่มอะไรเนี่ยที่มันเป็นของที่มันจะ เราใช้ในการกินด้วยแล้วก็ใช้กับตัวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็
ใช่ค่ะ
DOSLIFE เนี่ยก็ทำให้เราไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ได้อย่างมากนะครับ
ใช่ใช่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเชื้อแบคทีเรียต่างๆที่มันจะเกาะอยู่สะสมอยู่ในถังเก็บน้ำอะไรเงี้ยซึ่งถ้ามันไม่ใช่DOSLIFE
ใช่
อะค่ะเราจะไม่มั่นใจเลยว่าน้ำที่มันผ่านส่งผ่านท่อที่เราเอามาใช้อุปโภคบริโภคในบ้านเนี่ยมันสะอาดจริงไหมเพราะว่าอย่างของถังDOS นะคะเรารู้ว่าเขาได้รับรางวัลเนี่ยเยอะมากๆฉันก็คอยพุ่งตัวตลอดเวลา
การันตีตลอดเวลาอยู่แล้ว นี่คือสัญชาตญาณของความเป็นแม่ที่เกิดขึ้นจริงๆนะคะ โอเค ยังไงต่อนะคะพี่ออย
ต้องขอโทษด้วยนะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะพี่ออย ทุกคนที่นี่รักเด็กๆ แล้วก็รักครอบครัวพี่ออยอยู่แล้ว
โอเคก็ คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การที่DOS เนี่ยเขาอยู่กับเราเนี่ยจริงๆเขาอยู่มาหลายสิบปีแล้วนะ
ใช่ เอาจริงๆเดาอ่ะจำความได้เดาก็เห็นแต่เนี่ยดอส
ใช่แล้ว
เห็นมาตลอด
ใช่แล้วพอตอนนี้เนี่ยพอเอาจริงๆอะเราใช้ถังDOS โดยที่เราก็ ไม่ได้คิดอะไร
ใช่เพราะส่วนใหญ่
จนเรามาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็
อืม
อ่ะบ้านฉันก็ใช้อยู่อย่างน
อ่าเป็นการเป็นผู้ใช้จริงด้วยแล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ด้วย
ี้ ใช่ แล้วตอนนี้ก็เลยยิ่งมั่นใจพอเรามารู้รายละเอียดว่าเออเขามีได้รับรางวัลนะถังเขาเนี่ยข้างในจะไม่มีตะไคร่น้ำหรือไม่มีอะไรเขาจะฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้อะไรเงี้ยยิ่งรู้สึกแบบตัดสินใจถูกใช่ที่เลือกใช้ถังDOS
อืม อืม มั่นใจ
ค่ะ
ก็คือเป็นนวัตกรรมที่เขาใส่ใจเพื่อคุณลูกค้าคนพิเศษทุกๆคนเลยนะคะ เอาล่ะทีนี้เรามาพูดถึงเพลงเมื่อสักครู่ดีกว่า เพราะว่าเพลงเมื่อสักครู่บ่อยมากจริงๆ
ครับ
เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าโอ้ถ้าเรามีเป็นของตัวเองบ้างคงดี
สักสี่คน
โอ้โห แต่สี่ก็อาจจะต้องดูบรรยากาศนี้ไว้เป็นตัวอย่างก่อนอะไรอย่างเงี้ยเราอยากรู้เรื่องของเพลงพิเศษในครั้งนี้ค่ะ
ครับผมเพลง
พอ เราอยากรู้ว่าพอได้ฟังครั้งแรกพี่บีมพี่ออยตอนได้ฟังครั้งแรกรู้สึกยังไงรู้สึกว่าเป็นตัวเราเลยไหมหรือว่ายังไง
เพลงนี้ชื่อว่า Amazing Love นะครับก็จริงๆเป็นเพลงที่ เรียกว่าถ่ายทอดออกมาได้แบบตรงกับครอบครัวเรามากๆก็คือเป็นความ Amazing ของความรู้สึกของความรักที่เวลาเราได้เจอคนที่เรารักมากๆนะครับผมแล้วก็อยากจะอยู่กับเขาไปนานๆอยากจะดูแลเขาให้ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้
แม่นั่งดูแล้วก็มีคุณลูกคอยวิ่งไปวิ่งมาตรงนี้ให้กำลังใจ
ผมว่าจะเป็นการโยนลูกโป่งแล้วมันจะดูวุ่นวายมาก
ไม่เป็นไร
แล้ว
<laughs> ระดับหนึ่ง
เราก็ จะได้ไม่ต้องใช้
ภาพคือแม่วิ่งไล่จับ
ไม่ต้องใช้ bubble ไงพี่บีมทุกอย่างโอเคเลยอะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวดาวขอเชิญพี่บีมขึ้นไปข้างหน้านิดนึงได้ไหมคะ
ได้ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะร้องเพลงกัน อ่ะพ่อส่งให้ โอเค เดี๋ยวพ่อจะร้องเพลงลูก อยากฟังพ่อร้องเพลงยัง
อยาก
โอเค
เพราะว่าจะมีควัน
อะไรนะ
เพราะว่าจะมีควัน
เพราะว่าจะมีควันอยากดูควัน อุ้ยตายแล้ว งั้นรบกวนทีมงานข้างหลังถ้าเพลงนี้ไม่มีไดไอซ์ทำยังไงก็ได้ให้มีค่ะเพื่อ entertain เด็กๆเอาล่ะคำถามสุดท้ายค่ะก่อนพี่ติ๊กไปไหนอะ
ครับผมอยู่นี่แหละ ผมพยายามแบบว่าเดินแบบ
ไม่เป็นไรทุกอย่างโอเคพี่บีมอยากให้พี่บีมเรียกว่ามาใกล้ชิดแล้วก็ให้ทุกคนได้เห็นกันนะคะสุดท้ายอยากให้พี่บีมส่งต่อความรักความห่วงใยจาก
โอเค ครับ
DOSLIFE ให้แฟนๆทุกๆคนหน่อยค่ะ
ครับผมก็อยากเชิญชวนแล้วกันครับอยากเชิญชวนให้ทุกคนมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับผมมาเป็น DOSLIFE มาเป็น DOS Family เหมือนกันนะครับผมเพราะว่า ผมรู้สึกว่าเรื่องของน้ำเรื่องของการ